ตอนนี้คือแบบ เย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไรเลย
ปัญหาโลกแตกคือเย็นนี้จะกินอะไรดี แต่ที่รู้คือเย็นเนี้ยพาเด็กดื้อไปซื้อขนมมาค่ะ มุ่งหน้าไปโซนลูกอมอย่างเดียวเลยอืมหน้าตีจริงๆเด็กดื้อเนี่ย หลังจากซื้อขนมเสร็จเด็กๆที่บ้านก็ทยอยกลับบ้านกันค่ะ น้องชายก็เพิ่งถึงบ้านเหมือนกัน และสิ่งที่น้องชายถามเป็นสิ่งแรกเลยก็คือกินอะไรอยู่ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเย็นนี้จะกินอะไร มาคิดหนักต่ออีกแล้วว่า อืมจะกินอะไรดี คิดอะไรไม่ออกก็ให้ไปดูหน้าบ้านก่อนนะคะ ว่ามีอะไรให้มาทำกับข้าวเย็นบ้างผักที่ปลูกเอาไว้ตรงหน้าบ้านเนี่ยก็ยังไม่โตพอมากนะ เห็นขึ้นช่ายก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำยำแตงกินดีกว่า ขึ้นช่ายเนี่ยปลูกเอาไว้นานแล้วก็ยังไม่เก็บไปทำกินสักทีเลย เราก็จะเก็บมะเขือเทศไปด้วย แต่มะเขือเทศเนี่ยเรามาเก็บช้าไปหน่อยน้องโดนแมลงเจาะไปแล้ว เอาแค่ขึ้นช่ายไปก่อนแล้วกัน เอาไปทำยำกินดีกว่า ลืมไปแล้วว่าญาติๆของพี่สาวเนี่ยเอาแตงมาฝากด้วย เอาแตงที่เหลือเอาไว้นี่แหละไปทำยำกินดีกว่า นำแตงแล้วก็นำผักส่วนอื่นๆเนี่ยไปล้างน้ำก่อนนะทุกคน เหลือไปเห็นขิงบนชั้นคือมีเยอะเลย น่าจะเป็นขิงที่แม่ปลูกเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมาทำอีกเมนูเพิ่มดีกว่า แต่ตอนนี้ไปจัดการส่วนของแตงก่อนนะ คือชิลมากนะทุกคนทำกับข้าวไปแล้วก็เปิดนิทานฟังไปด้วย เป็นคนที่ชอบฟังอะไรแบบนี้มากทุกคนมันจะเพลินมากๆ เนี่ยตอนนี้เราก็เตรียมหั่นพวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเก็บเอาไว้ เมนูยำแตงของที่บ้านเนี่ยก็จะใช้วัตถุดิบไม่ค่อยเยอะ จะมีหมูยอ แตงกวา มะเขือเทศแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่จัดการหั่นทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ ต่อไปจะเป็นการยำแตงแบบบ้านๆ โขลกพริกแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ชูรสลงไป จากนั้นเนี่ยเราใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว แล้วก็น้ำตาลนะ ขยำขยำแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะ เราจะขยำแตงให้มันมีความเละๆหน่อยนะ เพื่อให้ตัวน้ำแตงเนี่ยออกมาด้วยนะคะ จะทำให้ยำแตงของเราเนี่ยกลมกล่อมขึ้น นี่เมนูยำแตงของเราก็เสร็จไปแล้วนึง ไปต่อกันที่เมนูที่สองเลยค่ะทุกคน เมนูต่อไปเป็นเมนูหมูผัดขิง เมนูเนี้ยแม่เราชอบกินมาก แล้วเวลาทำนะก็ต้องใส่ขิงลงไปเยอะๆด้วย ผัดหมูจนกว่าให้มีความเกรียมๆแล้วก็ใส่ขิง แล้วก็มะเขือเทศลงไป สุดท้ายโรยต้นหอมแล้วก็ผักชีลงไปก็เป็นอันเสร็จค่ะ คลิปนี้ไม่มีตอนกินข้าวนะทุกคน เพราะว่าหลังทำกับข้าวเสร็จเนี่ยเราก็ไปทำงานต่อแล้ว